คำทำนายตัวตนคนเกิดวันที่ 18 คนเกิดวันที่ 18 เป็นคนน้ำนิ่งไหลลึก ซับซ้อน สุขุมมีสติปัญญา บุคลิกน่าคบหา น่าเชื่อถือ เก็บความรู้สึกเก่ง มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยชอบแสดงออก หรือเป็นคนขี้อาย ปากหนัก เป็นผู้มีใจรักในความสงบ ไม่ชอบเรื่องวุ่นวาย ไม่สุงสิงกับคนหมู่มาก หรือมีความสันโดษ อาจดูเข้าถึงยากหรือลึกลับ เป็นคนจริงจังกับทุกเรื่องในชีวิต ถ้าตั้งใจทำสิ่งใด ก็จะทำให้ออกมาดีที่สุด เป็นคนมีความคิดอ่านลึกซึ้ง จะไม่ชอบพูดมาก ชอบลงมือทำ แล้วให้ความสำเร็จเป็นตัวบอกผลลัพธ์ชีวิต คนวันที่ 18 ชอบศึกษาเรื่องราว เรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยตัวเองมากกว่าที่จะรอให้ใครเอามาป้อนใส่ มักจะเรียนรู้ได้ไว แต่ใช้เวลาตกผลึกนาน มีความละเอียดลึกซึ้งกับทุกๆเรื่องในชีวิต เป็นคนมีความคิดต่างและไม่เหมือนใคร จะไม่ค่อยชอบเป็นผู้นำเท่าไหร่ ชอบเป็นฝ่ายสนับสนุนคน ไม่ใช่สายลุย มักทำงานเบื้องหลังไม่เปิดเผยตัวไปเลย หรืออยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนที่ประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้ คนวันที่ 18 เป็นคนที่รู้จักตัวเองมีสมาธิดี มักใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ไม่ผลีผลาม ควบคุมตัวเองได้ รู้จักรอคอยเป็น อยู่เป็นก็เย็นได้ สามารถรับมือกับปัญหาได้ดี มีสติ วางแผนได้แยบยล มักส่งผลให้เกิดความเจริญก้าวหน้า ดวงคนวันนี้จะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก จะพึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยได้ คุณเป็นคนขี้กังวล รวมถึงเครียดง่าย มันส่งผลให้คุณกลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ในบางที หรือดูเอาแน่เอานอนไม่ได้ในบางครั้ง เวลาโกรธไม่พอใจ คุณจะไม่โวยวายหรือแสดงออก แต่จะนิ่งมากกว่า บางทีนิ่งจนน่ากลัว และเวลามีคนมาทำไม่ดีใส่ คุณก็จะซ่อนความไม่พอใจนั้นไว้ แล้วค่อยเอาคืนในภายหลัง เป็นคนปล่อยวางยาก เจ็บแล้วจำไม่ลืม แต่เวลาที่คุณกล้าหาญเข้มแข็ง คุณก็ไม่เกรงกลัวใครเหมือนกัน นิสัยใจคอของคนวันนี้จริงๆเป็นคนที่มีความเสียสละ ถ้าให้ได้ก็ให้ ถอยได้ก็ถอย ยอมได้ก็ยอม เป็นคนคล้อยตามคนเก่ง อาจทำให้คุณกลายเป็นคนขาดจุดยืนหรือถูกกลืนกินจากสภาพแวดล้อมรอบตัว ถูกเอารัดเอาเปรียบ และถูกบีบคั้นมากเกินไป จนคุณต้องยอมกลายเป็นคนร้ายๆ และเวลาที่คุณรับบทร้าย จะลุ่มลึกเจ้าเล่ห์ เจ้าแผนการ เป็นด้านมืดของที่สุด จริงๆคุณเป็นคนจิตใจอ่อนไหวง่ายภายนอกที่ดูยิ้มแย้มภายในใจกลับรู้สึกเศร้าหมองก็ได้ คุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะอาจจะอมทุกข์ดูเก็บกดไม่สดใส มักชอบเก็บเรื่องราวต่างๆไว้แก้ไขด้วยตัวเองมากกว่า ไม่ยอมให้คนเห็นมุมอ่อนแอ หรือมีกำแพงเล็กๆเป็นคนเปิดใจให้คนยาก ชอบขี้เกรงใจคน ถ้าแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้คุณจะรู้สึกสบายใจที่สุด คุณเป็นคนที่มีความสุขกับสิ่งเรียบง่ายนะถ้าจะว่าไปบางทีนั่งยิ้มคนเดียวไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับเรื่องที่คนอื่นมองว่าทุกข์ว่ายากก็ได้ คนวันที่18เป็นผู้รับฟังที่ดีโอนอ่อนผ่อนตามให้กำลังใจคน ไม่ชอบตำหนิหรือซ้ำเติมใครเป็นที่ปรึกษาเป็นที่ระบาย เป็นศิรานี หรือเป็นกระโถนท้องพระโรงก็ได้คอยรับฟังปัญหาของคนนั้นคนนี้ทำให้คนอื่นสบายใจเรื่องตัวเองบางทียังไม่ทันได้แก้เลยนะก็ต้องเข้าไปพัวพันเป็นคนกลางรับผิดชอบในสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง คุณเป็นคนปฏิเสธคนไม่ค่อยเก่งด้วย จิตใจดีขี้สงสาร เวลาได้ยินได้ฟังเรื่องราวเศร้าๆของคนที่มาปรึกษาก็มักจะอินไปกับเขาเหมือนได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆ เอ็นดูเขาระวังเอ็นเราจะขาด เวลาคนอื่นมีความสุขจะไม่ค่อยนึกถึงคุณหรอกแต่เวลามีทุกข์นั่นแหละจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกๆสิ่งที่ต้องระวังคือคุณเผลอเก็บเอาเรื่องราวเศร้าๆของคนอื่นมาเผลอทุกข์ใจแทนเขาคุณซึมซับเรื่องราวต่างๆได้ไว และมักจะมีแรงดึงดูดบางอย่างนำพาผู้คนเรื่องราวลักษณะเนี้ยเข้ามา คุณจะต้องมีสติรู้ตัวไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นขยะทางอารมณ์ของคุณสะสมเป็นพิษในใจ คอยบั่นทอนศักยภาพความคิดความอ่านของคุณ เขาทะเลาะกันแล้วมาหาเราแต่พอเขาดีกันแล้วเราจะกลายเป็นอะไร คุณเป็นคนชอบปิดทองหลังพระมากที่สุดอีกวันหนึ่งเลยทีเดียว ถึงจุดหนึ่งคุณจะรู้จักตัวเองมองหาความสบายใจมากกว่าที่จะคิดมากกับเรื่องของคนอื่น คนเกิดวันที่18มักมีสัมผัสที่6ติดตัวมีลางสังหรณ์สัมผัสกับสิ่งลี้ลับหรือคาดการณ์ล่วงหน้าได้แม่นยำอาจจะมองเห็นวิญญาณก็ได้ถ้าคุณได้ฝึกทำสมาธิภาวนา จะเข้าใจธรรมะได้รวดเร็ว ส่วนใหญ่ดวงคนวันนี้จะผ่านเรื่องราวความทุกข์ทางใจบางคนอาภัพครอบครัวหรือพบเจอแรงกดดันที่หนักหน่วงกระทบกระเทือนใจ มีปมบางอย่างลึกๆคุณจะต้องระวังภัยจากรอบด้านหรือถูกคุกคามจากอำนาจเร้นลับบางอย่างทั้งจากสิ่งที่มองไม่เห็นวิญญาณเจ้ากรรมนายเวร รวมถึงศัตรูที่คอยปองร้ายบางทีคุณอยู่เฉยๆของคุณดีๆนะคนก็ชอบจ้องจับผิดหาเรื่องคุณอยู่เสมอ คนวันนี้ถ้าคุณมีเป้าหมายในชีวิตจะดีมากๆถ้าไม่มีชีวิตคุณจะเหมือนเลื่อนลอย และก็ไม่อยากจะทำอะไร แต่เวลาคุณมีสิ่งที่ชัดเจนอยู่ในใจรักที่จะทำอะไรแล้วคุณสามารถทำได้ดีและไปได้แบบสุดทางเลยแต่มีข้อแม้ว่าถ้าคุณไม่มัวแต่คิดมากลังเลกังวลหรือถอดใจกับสิ่งที่ตัวเองรักปรารถนาไปซะก่อน คุณสามารถประสบความสำเร็จหรือบรรลุสิ่งที่ตัวเองทำได้แบบเหนือความคาดหมาย ปัญหาของคนวันนี้คือมักจะแคร์คนอื่นมากจนเกินไปฟังเสียงภายนอกมาก ไม่ค่อยได้ฟังเสียงภายในของตัวเอง กังวลว่าคนจะคิดจะมองตัวเองยังไงจนบั่นทอนความเชื่อมั่นในตัว คนวันนี้จะชอบเดินทางเพื่อค้นหาความรู้ประสบการณ์ชีวิตดื่มด่ำกับวิถีศิลปะวัฒนธรรม ไปแบบเงียบๆคนเดียวสบายใจดี ดวงจะถูกโฉลกกับการเดินทางเคลื่อนไหวไม่อยู่นิ่งกับที่นานๆชะตาชีวิตมักจะมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นคอยเกื้อหนุนสนับสนุนด้วยได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แคล้วคลาดปลอดภัยและไปตลอดรอดฝั่งระวังอย่าไปยุ่งกับพวกของต่ำมนต์ดำหรือไปสาปไปแช่งใคร ดวงด้านชีวิตรักของคนเกิดวันที่18เสน่ห์ของคุณอยู่ที่ความนิ่งและดูเย็นชาเวลาคุณจะรักใครจะชอบศึกษาค่อยๆเรียนรู้กันไปไม่รีบร้อนพัฒนาความสัมพันธ์ จริงๆคุณเป็นคนขี้อายและไม่ค่อยกล้าจีบใครก่อนชอบกังวลหรือไม่มั่นใจในตัวเองว่าคนคนนั้นจะชอบคุณไหมกลัวความผิดหวัง เวลาที่รักใครก็มักจะนิ่งๆ เวลาเห็นคนที่ชอบเดินผ่านคุณอาจตัวแข็งเป็นหินก็ได้ บางคนคารมดีในโซเชียลนะแต่พอเจอหน้ากันจริงๆคุณกลายเป็นอีกคนดูเงียบๆไม่ค่อยพูด เวลาได้หลงรักใครคนวันนี้จะหลงรักแบบหัวปักหัวปั๊มอาจมีบางช่วงชีวิตที่ตาบอดและบูชาความรัก เวลาอกหักคุณจึงเจ็บแบบสุดๆเสียผู้เสียคนไปพักหนึ่งก็มี วาสนาดวงความรัก จริงๆมักจะอาภัพโชคทางด้านนี้ไม่ค่อยสมปรารถนา รักคนผิดหรือเป็นได้แค่คนแอบรัก เป็นพี่ชายพี่สาวที่แสนดี แต่ไม่ใช่คนที่รัก คุณอาจจะกลัวการถูกทิ้งหรือผ่านความทุกข์จากความรักมาหลายคราทั้งเรื่องของตัวเองหรือเรื่องของคนรอบตัว จึงมักคลองตัวเป็นโสดยิงยาวสงบสันโดษรักตัวเองก็สบายใจดี คุณอาจโหยหาความรักแต่ไม่ค่อยได้รับความรักดีๆหรือเวลาเจอรักดีๆแล้วกลับรักษาคนคนนั้นเอาไว้ไม่ได้ บางคนมีดวงเป็นม่าย หรือ มีคู่นะแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันทำงานคนละที่คนละประเทศ ชีวิตรักจะไม่ค่อยหวานนักเป็นเพื่อนคู่คิดสิ่งสำคัญก็คืออย่ามีความลับต่อกันมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณยืนยาวและงดงาม ดวงด้านสุขภาพของคนวันที่18ระวังเกี่ยวกับระบบเลือด เลือดจาง ความดันอารมณ์แปรปรวน บ้านหมุนหรือมีปัญหาสายตา เป็นภูมิแพ้หรือแพ้ง่าย โรคที่แอบแฝงอยู่ภายใน สารพิษสะสม ภาวะเครียดหรือซึมเศร้า เวลาเจ็บป่วยอาจมีผลของอาการมากกว่าคนปกติทั่วไป คุณจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษ การเสริมดวงให้หมั่นทำบุญด้วยแสงสว่าง เทียนไข เติมตะเกียงน้ำมัน หมั่นนั่งสมาธิเจริญสติ คิดบวกให้มาก อย่าเอาตัวเองไปอยู่กับคนที่ทำให้คุณจิตตก หมั่นขอขมาอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอ บริจาคเลือดก็ได้ ชีวิตของคนวันนี้เหมือนมีกรรม เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเก่า หรือมีกรรมเก่าติดตัว รวมถึงเกิดมาเพื่อหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร มักจะเจอบททดสอบ แต่เมื่อสอบผ่านคุณจะมีความสุข หมั่นสร้างกุศล ศึกษาธรรมะก็ดี จิตวิญญาณก็ได้ ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจบ่อยๆ จะเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีให้คุณพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง สงบร่มเย็น